สวัสดีครับ วันนี้มาดูไรแดงตัวอ้วนๆในถังน้ำเขียว ที่เราเลี้ยงไว้ หลังจากตักน้ำเขียวที่เราขยายเชื้อทิ้งไว้ ให้ไรแดงกิน ไรแดงตัวจะอ้วน ลอยอยู่บนผิวน้ำ ในถังน้ำเขียวอาจจะมีลูกน้ำปนมาด้วย สามารถช้อนไรแดงและลูกน้ำไปให้อนุบาลลูกปลาได้ ไรแดงที่เลี้ยงด้วยน้ำเขียวจะมีขนาดตัวอ้วนกว่าไรแดงที่ได้จากแหล่งน้ำธรรมชาติ มีอาหารเลี้ยงอนุบาลลูกปลาได้ทุกวัน ไม่ต้องไปหาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูถังน้ำเขียวที่เราขยายเชื้อทิ้งไว้เจ็ดวัน น้ำเขียวที่เราขยายไว้ จะตักเป็นอาหารไรแดง ขยายถังน้ำเขียวทิ้งไว้ไม่ต้องปิดถัง ตั้งทิ้งไว้ข้างนอก ประมาณเจ็ดวันน้ำก็จะเขียว วิธีดูน้ำเขียวว่าใช้ได้ ใช้การดม หากมีกลิ่นยังใช้ไม่ได้ต้องให้กลิ่นหายไป